มาดูผลงานนักกีฬาไทยต่างแดนกันบ้างนะครับ แบดมินตันรายการ French Open 2025 ครับกุลวุฒิวิทิตสารนะครับ ก็ยังคงฟอร์มยอดเยี่ยม ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองเช่นเดียวกับคู่ผสมบาสเฟมครับ การแข่งขันแบดมินตันรายการ French Open 2025 รายการระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลรวม 950,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 31,160,000 บาท ที่เมืองรันส์ประเทศฝรั่งเศส เดี๋ยวเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในรอบที่ 2 ไปเริ่มกันที่ในประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับ 3 ของรายการ และมือ 2 ของโลก ก็ชนะโคไดนาราโอกะ มือ 10 ของโลกจากญี่ปุ่นไป 2 เกมรวดแบบง่ายดายเกินคาดนะครับ 21-7 และ 21-6 ส่งผลให้วิวกุลวุฒิผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย ไปเจอกับคู่ปรับอย่างอัลวีฟาฮานมืออันดับ 17 ของโลกจากอินโดนีเซียต่อไป ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับสำหรับกุลวุฒินี่
ค่ะ
2 เกมปล่อยให้นาราโอกะได้แต้มไปแค่ 13 คะแนนนะครับ ด้านคู่ผสมรอบ 2 บาสเฟม เดชาพลพวรานุเคราะห์และสุพิศราเพียวสามพราน คู่มืออันดับ 3 ของรายการ และคู่มืออันดับ 4 ของโลก ชนะจาฟา ฮิตยาทาดูล่าที่จับคู่กับเฟลิซาอัลเบอร์ตาพาซาริบู คู่มืออันดับ 11 ของโลกจากอินโดนีเซียไป 2 เกมรวด 21-19 และ 21-17 ส่งผลให้บาสเฟมผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ไปเจอกับคู่จากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือฮิโรกิโมโดริคาวะกับนัตสึไซโตะคู่มือ 7 ของรายการและคู่มือ 7 ของโลกต่อไป ด้านคู่ผสมอีกหนึ่งคู่นะครับ โอโมปอป้อก็คือภัคพลธีรรัศกุลกับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มืออันดับ 89 ของโลกก็เจอศึกหนักแล้วต้านไม่ไหวนะครับ ไปแพ้เฝิงหยันเจ๋อกับหวงตงปิง ซึ่งเป็นคู่มือ 2 ของรายการและคู่มือ 2 ของโลกไปอย่างน่าเสียดาย 1-2 เกม เกมแรกเนี่ยคู่โอโมปอป้อแพ้ขาดนะครับ 5-21 แต่เกม 2 เนี่ยเซอร์ไพรส์เลยครับ ชนะ 23-21 ทำให้ต้องตัดสินกันในเกมสุดท้าย แล้วก็ไปแพ้ในเกมตัดสินไป 12-21 ก็เลยจบเส้นทางเพียงแค่รอบที่ 2 เท่านั้นนะครับเท่ากับว่าในการแข่งขันแบดมินตันเฟรนช์โอเพ่นเนี่ยเราจะเหลือ 2 ประเภทก็คือชายเดี่ยว เดี๋ยววันนี้เนี่ยกุลวุฒิวิทิตสารนะครับจะลงแข่งเนี่ยในเวลาราวๆหลัง 6 โมงเย็นนะครับโดยคู่แข่งอย่างอัลวีฟาวฮานเนี่ยนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากอินโดนีเซียนะครับเพียงแต่ว่าผลงานการเจอกันในปีนี้ 2 ครั้งวิวของเราชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้งนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการชนะ 3 เกมอ่ะ
อืม
คือเป็นวิว 3 เกมในการเจออัลวีฟาฮานนะครับคือตัวเนี้ยเขาเป็นคนที่ถูกคาดหมายมากๆนะครับว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแบดมินตันชั้นนำต่อไปสำหรับฟาฮานนะคืนนี้วิวเองก็ประมาทไม่ได้นะครับส่วนบาสเฟมก็ด้วยคุณภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ตามก็มีโอกาสลุ้นเข้าไปรอบลึกๆนะครับเท่ากับว่าเดี๋ยววันนี้ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันครับนี่คือรายการระดับซูเปอร์ 750 รายการแม่คือเป็นรองเพียงแค่ 1,000 นะ
อืม
เนี่ยฮะบาสเฟมก็ยังยอดเยี่ยมนะครับ